โอ้ โอ้โห อ่า เรียบร้อยครับผมจบ จบข่าวเสมอ โคตรเซ็งเลยนี่เพิ่งจบสดๆเลยเซ็งเซ็งสุดๆสวัสดีครับ GG enjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับทั้งคอร์สคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะผมไม่การันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลายๆอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ช่องใหญ่ๆเขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบุคคลทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็คนทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อสองคอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมเออยังไงฝากด้วยนะครับกลับมาแล้วครับผมสำหรับคลิปหลังเกม Manchester United นะครับผมโหซึ่งวันนี้นี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่าโคตรเซ็งเลยเซ็งสุดๆเลยนะครับผมอ่ะก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูก่อนนะครับผมผู้รักษาประตูคนเดิมครับผมดาวิดเด เคอา นะครับแบ็คขวาเนี่ยก็คืออารอนวาบิซาก้านะครับผมส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยใช้อเล็กเทอริสนะครับ แต่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ drop แฮร์รี่ แม็คไกวร์ไปนะครับใช้ลินเดเลฟคู่กับ ราเฟลวารานนะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็คือเป็นตัวรับสองตัวมีเฟสกับมาติดนะครับเนมยามาติด ศูนย์อาสามตัวลุกนะครับมีอีเลนกา <coughs> บูโน่ฟ r นันเดส แล้วก็ปอป็อกบานะครับ คู่ศูนย์ตัว ไม่ใช่คู่ศูนย์หน้าสิศูนย์หน้านะครับผมเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับวันนี้ อ่าผมจะพูดอย่างนี้ละกันคือผมจะไม่แบ่งครึ่งแรกและครึ่งหลังเพราะว่ามันเล่นเหมือนกันเลยครึ่งแรกครึ่งหลังเล่นเหมือนกันเดะเลยนะครับจากสถิติแล้วเนี่ยคือแมนยูครองบอลได้เยอะโอกาสยิงได้เยอะมาก แต่ยิงไม่เข้าโอ้โหทั้งชนเสาของโรนัลโดทั้งล้ำหน้าทั้งลูกจอจอก็ไม่เข้านู่นนี่ยังไงก็ไม่เข้านะครับผมโอ้โห ปวดหัวเลยปวดหัวเลยปวดหัวเลยอ่ะเหตุผลที่แมนยูนะครับได้ ได้ครองบอลเยอะกว่าได้โอกาสยิงเยอะเนี่ยเพราะว่าวัตฟอร์ดนะคือบอกตรงๆเลยคือเขามารับแบบโคตรรับ ไม่ใช่รถบัสอะคือแม่งแบบ สิบเอ็ดตัวแทบจะอยู่แบบหน้าโกตัวเองเลยอะคือแบบ เขาก็มีโอกาสได้สวนบ้างครับแต่ว่าลูกสวนของเขาจะสังเกตว่า เขาจะขึ้นมาแค่ประมาณ สองถึงสาม ตัวเองแค่นั้นเลยแล้วก็ กองหลังกองกลางนี้ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยคือแบบอยู่แบบแพ็คแบบต้องการแต้มอ่ะต้องการแต้มจากโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับซึ่งเขาเขาก็ทำสำเร็จด้วยนะ ส่วนแมนยู โหบอกเลยว่านัดเนี้ยผมขัดใจอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็คือ ไม่มีปีกไม่มีปีกมาเล่นเลยคือ เข้าใจครับผมส่งพอป็อกบาลงมาแล้วพอป็อกบาก็เล่นดีด้วยนะพอป็อกบานี่โหฉลับขึ้นไปข้างหน้านี่แบบเหมือนจะเป็นกองหน้าคู่เลยมีโอกาสหลายครั้งแล้วก็จังหวะส่งสวยๆหรืออะไรแบบป็อกบาดีนะแต่มาติด มาติดโอ้โหเอาจริงๆเลยครึ่งแรกอ่ะ <coughs> อ่าคนเป็นโค้ชอ่ะก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าวัตฟอร์ดจะมารับใช่ป่ะแต่ว่ายังไงเขาก็รู้แล้วว่าควรเปลี่ยนมาติดออกไปเว้ย มาติดกับเฟสแทบไม่มีประโยชน์เลยในครึ่งแรกนะคือโอ้โหกว่าจะมาเปลี่ยนมาติดได้นี่ก็คือแบบ ช่วงแบบ ท้ายๆแล้วอะเออนาทีแบบนาทีแบบ ท้ายๆของครึ่งหลังแล้วอะเออเปลี่ยนมาติดเปลี่ยนเฟสออกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอเล็กเทลิสออก เอาซานโชเอาแรดฟอร์ด ลูกชอลงมาก็แทบไม่มีผลอะไร และอาซานโชซานโชโอเคซานโชแบบทำแบบมีประโยชน์นะแต่แรดฟอร์ดแบบลงมาทำไมลงมาทำไม แรดฟอร์ดลงมาก็มาเป็นกองหน้าคู่กับโรนัลโดเลยนะครับไม่ได้ไปเป็นปีกด้วยซึ่งผมมองว่าน่าให้อิเลนก้ามาเป็นกองหน้าแล้วก็ให้แรดฟอร์ดไปเป็นปีกเพราะเขายังสดไงเพิ่งลงมาสดๆอ่ะไปเล่นปีกอ่ะมันมีโอกาสได้บอลได้พาบอลขึ้นไปข้างหน้าเยอะ ไปยืนอยู่ศูนย์หน้าก็ไม่ได้บอลเพราะว่ามันโดนปิดหมด หันไปทางไหนก็เจอแต่ผู้เล่นวัตฟอร์ดไง ก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันว่าทำไมแม่วัตฟอร์ดเป็นปีกนะส่วน อีเลนก้าเออวันนี้ก็มีประโยชน์มีประโยชน์เออถือว่า โชว์ฟอร์มได้นะไอ้หนูคนนี้นะไอ้ทายาทอสูรตัวนี้นะบอกเลยว่าถ้ามีการขัดเกลา นิดๆหน่อยๆนะตัวนี้จะจะมาเป็นแบบว่ากำลังหลักให้แมนยูได้นะครับผมเออรุ่นพี่เก่งๆอ่ะมีเยอะให้ให้แบบ เยอะๆส่วนแมนยูนี่คือแบบ โอเค กองหลังสี่ตัว วันวิสก้าลินเดเลิฟวาลาเอ็กเทลิสตัดไปรวมถึง เด เคอาร์ ด้วยก็คืออยู่ในมาตรฐานนะครับผมไม่ไม่ไม่เสียแบบง่ายไม่อะไรง่ายนะเออก็อยู่ในมาตรฐานตตัวเอง มาติด ลูกจ่ายสวยๆก็มีแต่โคตรช้าแล้วแบบหงุดหงิดที่สุดเลยจังหวะที่น่าจะขึ้นมาเร็วๆอ่ะพอบอลไปอยู่ที่มาติดแล้วจะจ่ายคืนหลังจ่ายคืนหลังทำไมไม่เข้าใจ โหอารมณ์ล้วนๆบอกเลยนะนี้อารมณ์ล้วนๆนะคือ หนึ่งเลยที่แมนยูอ่ะเขาอ่ะ แพ็กเกมกันแน่นมากคือแบบโอ้โหอยู่หน้าประตูตัวเองเยอะแมนยูขาดเลยอันแรกเลยนะคือจินตนาการในเกมรุกแทบไม่มีเลยคือแบบ พอแบบแปะไปแปะมาคือหลังอยู่ข้างโยน แล้วก็ไม่ได้มงหรือถึงแบบหรือได้มงหรือก็เป็นล้ำหน้ามั่งมงไม่ตรงมั่งอะไรบ้างคิดดูแล้วกันว่า ขนาดเนี่ย แมนยูไม่ค่อยมีจินตนาการในเกมบุกเท่าไหร่นะยังมีโอกาสได้ยิงวัตฟอร์ดแบบโคตรเยอะแต่ยิงไม่เข้าคือแบบ โหผมเปรียบเทียบเลยการการยืนตำแหน่งของแมนยูยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ยนะโอ้โหเห็นชัดเลยหมดแรง ป็อกบาเนี่ยหมดแรง บูโน่เนี่ยหมดแรงแต่บูโน่เข้าใจได้นะเพราะแบบวิ่งเยอะมากโรนัลโด้หมดแรงคือแบบเดินแบบ เออโอเมนแล้วแบบโคตรเศร้า อยากจะร้องไห้ เอาจริงๆอยากจะร้องไห้คือการขึ้นเกมช้ามากกว่าจะขึ้นกว่าจะส่งกว่าจะอะไรคือแบบไม่มีจินตนาการในการเล่นเลยแล้วก็มีอีกหลายๆครั้งนะขนาดวัตฟอร์ดไม่ได้ไม่ได้ pressing ไม่ได้ไล่อะไรเลยนะ มึงจ่ายบอลกันเสียโอ้โหแบบอยู่ข้างๆกันอ่ะมึงจ่ายบอลกันเสียคือแบบโอ้โหแม่ง โอ้โหปวดประสาทประสาทจะกินจ่ายบอลง่ายๆก็เสีย วิ่งหาช่องก็ไม่ค่อยวิ่งโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแล้วอย่างนี้จะไปลุ้นที่เสียทีมอย่างเงี้ยมันต้องเก็บชัยชนะเล่นในบ้านด้วยแต่แบบ โอ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงๆนะครับผมแล้ว อาทิตย์หน้านัดต่อไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยแมนซิตี้นะครับ เจอกับแมนซิตี้ที่ต้องการชัยชนะเพื่อจะเป็นแชมป์โอ้โห เล่นอย่างเงี้ยจะรอดหรือเปล่าผมบอกตรงเลยนะเล่นแบบเนี้ยดูทรงแล้ว รอดแมนซิตี้ยากยากแบบยากเลยนะ เออ อยากจะบ่นตรงไหนอีกไหมเนี่ยโอ้โหเกมนี้แบบ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกเลยคือย้ำอีกทีหรือแบบ มึงไม่ค่อยวิ่งหาช่องกันว่าแมนยูอ่ะแล้วก็ที่เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอ่ะให้แบบ ให้ไว้นานแล้วก็คือมันไม่มีตัวเปลี่ยนแมนยูมันไม่มีตัวมันแบบตัวสำรองคุณภาพมันไม่ได้ไง ไอตอนตลาดหน้าหนาวก็ไม่ซื้อใครไอตัวที่ควรจะเล่นได้ก็ดันไปมีคดีซะอีกโอ้ย เอาจริงๆเกมแบบนี้ผมอะคิดถึงเมสันกรีนวูดนะ ถ้าเขามีถ้ายังมีอยู่อ่ะมันจะมีประโยชน์นะมันจะมีประโยชน์สำหรับทีมมากเลยของสำหรับกรีนวูดนะ เอออ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วแบบบอกเลยว่าโคตรเซ็งเลยนะครับผมเก็บได้แค่แต้มเดียวทั้งๆที่ควรจะชนะนะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่นะครับวันนี้จากกันไปแบบเซ็งๆเลย อ่ะบ๊ายบาย